สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว ราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดกรกฎหรือว่าลัคนากรกฎนะคะ ดวงของคุณในเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นดวงโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนนะคะ ลักษณะพื้นดวงของคุณในเดือนมิถุนายน เหมือนกับคุณนะคะ มี ความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ หน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะดวงพุ่งนะคะ ดวงพุ่งทะยาน แล้วก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางท่านนี่ถึงกับเจอเป้าหมายใหม่ในชีวิตในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ บางส่วนก็อาจจะเป็นในลักษณะ คือช่วงนี้นะคะ ความมีเมตตา ความรู้สึกดีภายในใจ หรือการที่เรา รู้สึกดีกับใครแล้วเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะพัฒนาในเรื่อง การงานการเงินนะคะ หรือว่าในส่วนของ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ แต่ว่าสถานการณ์รอบข้างคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ยังมีอะไร วุ่นวายวกวนนะคะ ซึ่งมันเป็นในลักษณะของอาจจะทำให้คุณน่ะเครียดไปด้วย เครียดตาม หรือว่า ต้องลุกลี้ลุกลน ต้องวิ่งเต้นนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการไฟท์การต่อสู้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเข้าสังคม หรือบุคคลที่ทำให้คุณน่ะมีปัญหานะคะ อาจจะไม่ได้มาจากตัวคุณเองนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกในส่วนของแรงกดดันในหลายๆเรื่องนะคะ ก็จะมีทางออก มีโอกาสที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน หรือว่าโอกาสในเรื่องการงานเข้ามานะคะ คุณอาจจะได้รับบ้าง ไม่ได้รับบ้างในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมากยิ่งขึ้นนะ บางทีเป็นส่วนโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้คุณเริ่มต้นนะ บางคนเป็นการลงทุนนะคะ ที่คุณต้องการ ในเรื่องการเงิน หรือว่าโอกาสเนี่ยจะมีเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ เรามองว่าคนในครอบครัวของคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณเนี่ยมีคนที่คอย support คุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เขาช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะ สำหรับหลายๆคนนะคะ ระวังเรื่องความลุ่มหลงมัวเมานะคะ กิเลสตัณหา แล้วก็การดื่ม การกิน การเที่ยวนะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันมีโอกาสพัฒนา แต่เป็นไปในเชิงของพี่น้องเพื่อน หรือคนที่ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณนะ ทำให้คุณอาจจะลุ่มหลงเขา หรืออาจจะเข้าใจผิดนะ บางส่วนก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณเองที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณทั้งๆที่บางครั้งนะคะ คุณอาจจะแค่ ไม่ได้เช็คเรตติ้งนะเหมือนกับว่า คือคุณอาจจะทำดีกับทุกๆคนนะคะหรือ friendly หรือเป็นคนที่ใจดีกับทุกคนอยู่แล้วอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกลายเป็นรักเป็นชอบเป็นลุ่มหลงเข้าใจคุณผิดนะอาจจะกลายเป็นชอบคุณไปโดยปริยายก็ได้ในหลายๆคนนะคะ ไปกันที่ความรักเลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนชาวราศีกรกฎนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกก็คืออาจจะมีเกณฑ์ความลุ่มหลงนะคะหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าเป็นในวัยเรียนนะคะหรือวัยที่อาจจะต้องระวังก็ระวังนะคะอาจจะมีความรักฉาบฉวยหรือความรักที่ยังไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนเท่าที่ควรนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวเลือกคนที่เป็นคนโสดนะคะคุณอาจจะเจอกับ คนในลักษณะที่ รักง่ายหน่ายเร็วนะคะถ้าไม่เป็นตัวคุณเองก็เป็นตัวเขานะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของความรักที่มองดูเผินๆนะคะดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกกันดีนะคะแต่หลายๆคนเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เหมือนกับเจอคนที่ นะดูดีนะสวยหล่อเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ท่าทางใจดีใจบุญมีเมตตานะคะไพ่อาจจะสลับกันเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะเป็นลักษณะของคนที่ตรงใจคุณนะคะคุณถึงมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆนะคะแล้วก็มองว่าถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นคนที่ รูปร่างดีนะคะหน้าตาดีแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนะทำงานเก่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่วางตัวดีนะคะเป็นคนที่ พูดเก่งด้วยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นลักษณะคนที่ค่อนข้างจะ รูปร่างนะคะ สีผิวนะผิวเหลืองๆออกในลักษณะเอวบางนะเอวบางร่างเล็กแต่ว่ามีความสูงพอประมาณนะคะเป็นคนในลักษณะที่ น่ารักอ่อนโยนน่าทนุถนอมนะคะดูเป็นแม่พระดูเป็นคนที่ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะแล้วก็อาจจะเคยช่วยเหลือกันนะจนทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ถ้าเป็นสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้ก็ความสัมพันธ์ของคุณนะอาจจะอยู่ในช่วงที่ หลายคนเพิ่งแต่งงานหรือเพิ่งคบกันนะคะยังอยู่ในลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมาบางคนก็เข้าใจแล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นนะคะต่างคนต่างมีอำนาจวาสนาบารมีที่ทัดเทียมกันนะคะเผลอๆจะมีการไปสร้างบุญสร้างสิ่งดีงามร่วมกันนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ การกระทบกระทั่งกันในเรื่องคำพูดแล้วการแสดงออกนะคะเพราะอีกคนนึงดูเป็นลักษณะของคนที่เรียบร้อยคนที่วางตัวดีอีกคนนึงอาจจะเป็นในลักษณะของ คนที่ใจร้อนนะคะมุทะลุนะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยฟังเหตุผลนะคะนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่มีความเข้าใจกันนะคะในบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้ ทั้งคุณและคนรักก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยนะคะถ้ายังไงก็หาเวลาไปท่องเที่ยวเวลาไปสร้างบุญร่วมกันนะคะเพื่อที่คู่ของคุณ จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ โดยใช้ในเรื่องของบุญกุศลที่ทำให้คุณได้คู่กันอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ไปกันที่เรื่องการงานเรื่องการงานคุณหลายคนงานแล้วก็เรื่องการเรียนนะคะ ขอพูดพร้อมกันเลยนะคะ อาจจะต้องใช้สติในการ พัฒนาตัวเองเรื่องการงานมากยิ่งขึ้นนะถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณควรจะเข้าใจ ลักษณะเนื้อหางานนะคะ ว่าเราจะเป็นไปในทิศทางไหนบางคนนะคะ คุณอาจจะต้อง ใจเย็นให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ใจเย็นแล้วก็คิดให้รอบคอบมากยิ่งขึ้น งานของคุณเนี่ยมีแนวโน้มว่ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นต่อไปนี้นะคะ จะมีคนที่ยอมรับในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพไหน โดยเฉพาะคนที่เป็นในส่วนของ สถานที่นะคะที่ดินเพาะปลูกหรือบางส่วนนะคะ ก็เป็นความสวยงามหรือเป็นคนที่ทำงานกับสังคมนะคะสภาพแวดล้อมที่คุณเข้าไปอยู่นั้นนะคะ เหมือนว่าเอื้ออำนวยให้คุณได้สร้างผลงาน ให้คุณได้มีชิ้นงานที่ดี แล้วก็คุณมีสติมีการรอบคอบ มีความรอบคอบนะคะในเรื่องการงาน นะคะ แนะนำให้คุณนั่งสมาธินะคะ เหมือนไพ่ที่เป็นหลวงปู่นะคะพระสงฆ์นะคะในการนั่งสมาธิ ถ้าคุณเป็นคนที่ฝึกจิตมาในระดับหนึ่งหรือเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ทางออกของคุณนะคะ คือการทำสมาธิ เพื่อให้รู้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณนะมีอุปสรรคมีเรื่องอะไรที่คุณทำใจไม่ได้หรือคุณมีปัญหานะทุกอย่างเหมือนจะบอกว่า เป็นทางออก เป็นส่วนที่ทำให้คุณคิดได้เรื่องงานนะคะทำให้งานของคุณไปได้ด้วยดีนะก็บุญส่วนนี้นะคะเหมือนกับว่าเป็นอุปสรรคทำให้อุปสรรคผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ระวังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ให้เมื่อระวังเรื่องน้ำหรือระวังในเรื่องของ การเดินทางนะคะ เรื่องที่ดินสถานที่ หรือไม่ก็เป็นคนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ บางคนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาก็จริง แต่ถ้าอะไรที่คุณทำแล้ว เป็นการแสดงออกที่ ทำให้เขาเข้าใจผิดก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ส่วนไพ่ปิดท้ายเป็นพระอาทิตย์นะคะกำลังรุ่งโรจน์และรุ่งเรือง ในส่วนหน้าที่การงานอย่างชัดเจน ยิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จ บวกกับการแก้ไขปัญหาโดยใช้สตินะคะ สร้างบุญในการนั่งสมาธิทำให้คุณเนี่ย มีทางออกทำให้ดวงของคุณแข็งแกร่งในเรื่องของการงานด้วยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับ ต่อไปนะคะ ก็เป็นในส่วนของเรื่องการเงินนะ การเงินของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะอย่างที่บอกนะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนนะคะ แต่ว่าคุณก็ใช้จ่ายมากนะ ต้องระวังในเรื่องการใช้จ่าย บางคนนะคะคุณอาจจะต้อง มีเรื่องใช้จ่ายที่มันเป็นสิ่งที่ คุณไม่ได้ตั้งใจคิดไว้นะหรือเป็นบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันกลับมาทำให้คุณเนี่ยต้องจ่ายเงินในลักษณะนี้อีกนะคะ บางคนนะคุณมีโชคนะหลายๆคนคุณมีโชคคุณได้รับเงินนะในส่วนเงินปันผลหรือเงินพิเศษบางทีเป็นเงินที่เป็นการเสี่ยงโชคโดยตรงนะคะแล้วก็มาจากเรื่องการงานด้วยเช่นเดียวกันแต่มีเป็นถุงเป็นถังก็ระวังจะใช้หมดนะคะพญายมราชใบนี้มันเป็นส่วนของเงินที่ อาจจะเป็นภาระหนี้สินหรือเป็นเงินที่คุณจะต้องใช้จ่ายในส่วนในเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ อยู่ดีๆก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้เงินนะคะบางคนนะมองว่าเป็นภาระของคนอื่นอย่างที่บอกข้างต้นนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณเองก็ได้แต่ว่าเทพพฤหัสเนี่ยเพื่อนๆยังมีเงินที่มาจากส่วน ความสามารถของตัวเองนะเป็นเงินลับเป็นเงินเฉพาะทางนะคะเป็นเงินเดือนที่เป็นในส่วนที่ทำให้คุณไปได้ในสถานการณ์นี้ในเดือนหน้านะคะ สำหรับการทำนายคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ